เพราะว่าคนเรานะ สื่อหลักเข้ามาเนี่ยก็ขอสัมภาษณ์เนี่ย บางเรื่องถ้าเราไม่อยากพูดเราก็บอกไม่พูดก็ได้ถูกไหมล่ะ เราก็สัมภาษณ์ไป ให้เขาสัมภาษณ์ไป แต่นี่ไม่เอาเลยครับ แสดงอารมณ์เลยล่ะ ปิดประตูใส่หน้าตึงตังนะ FC นะโอ้โหเขาตกใจนะ <laughs> เขาตกใจแต่ช่างใหญ่เขาไม่มีปัญหานะครับ มาเลย เขาบอกมาเลย มาสัมภาษณ์เขาได้เลย ถ้าเดี๋ยวเขาจะ นัดกันเลยว่าเวลาเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเขามาให้สัมภาษณ์ อันไหนที่เขาไม่พูดเขาพูดไม่ได้เขาก็ไม่พูดเขาก็บอกอย่างนี้ อันไหนพูดได้เขาก็พูด เขาไม่ได้มีอะไรที่ปิดบังนี่ FC นะ ไม่มีอะไรที่ปิดบัง แต่ขานี้ไม่ใช่เลยเขาไม่พูดด้วยเลย <laughs> ตะวันแดงไงล่ะตะวันแดงเลยล่ะ <laughs> เชิญทุกงาน เสียตังค์อะสิ เสียตังค์ ขนาดสภ.น่ะ วานอนน่ะเขายังเชิญไปเลย งานในภายในน่ะงานกินลงกินเลี้ยงงานอะไรเขาน่ะ นะเขายังไปเลย เขายังไปอ่ะคิดดูก็แล้วกันขนาดเขามีคดีความอยู่ที่นั่นนะเขายังเชิญเลยสวยเนี่ยเขายังเชิญเข้าไปเลย มันต้องดูทางนี้เห็นเขาก็เชิญไปบ้างไม่มี ไม่มีเลย แล้วก็ งานใกล้ๆเนี่ยงานในแถบเนี้ยไม่เห็นมีใครเชิญน่ะ งานในแถบนี้นะ งานแถว กกตูมมั่งนะครับควนบุญมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นมีนะ ไม่เห็นมีเขาก็เชิญแต่ว่าคนอื่นเขาก็ไปกันนะ คนอื่นเขาอาจจะเชิญก็ได้แอดไม่รู้หรอกนะเพราะแอดไม่ค่อยได้ ไปเท่าไหร่ แอดจะไปเฉพาะคนที่รู้จักกันสนิทกันจริงๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นงานขาวดำงานขาวดำงานบวชงานอะไรแต่ก่อนก็ไปงานบวชถ้าเรารู้เราก็ไปเรารู้จักกันเนี่ยก็ไป แต่ขานี้เขาไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย เขาไม่เห็นใครไปเขาก็ไม่ไปเลยไม่เห็นใครเขาจะเชิญเลย ก็คือเขาก็ไม่อยากไปด้วยแหละแอดว่านะเขาไม่อยากไปด้วยแหละ นี่แหละคนเขามันต่างกัน FC แอดบอกเลยต่างกันเยอะไม่ต้องไปพูดถึงเลย คำว่าต่าง มีผลต่างกันเยอะมาก ดังเขาบอกเขาเป็นคนดังนะเขาว่างั้นนะ <laughs> เขาเป็นคนดังนะ พูดกระจกนาบอกโอ้ยอย่ามาเกาะเขาเลยเขาเป็นคนดัง แต่ไม่รู้หรอกว่าดังด้านไหนแต่เขาบอกเขาเป็นคนดัง ปากนมด้วยใครจะเชิญใช่ไหม สวัสดีคุณแดงนะครับมาให้กำลังใจคุณทองคำนะครับขอบคุณมากครับผม ก็ยังไงล่ะ FC นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะ ไอ้นั่นไปเองนะครับบอกตรงว่า บางครั้งแต่ก่อนนี้เขาถูกกันแต่ก่อนนี้จกนาเขาก็ถูกกัน อ่ะ เขายังบอกโอ้โห เขานี่ได้สติกเกอร์เยอะแยะเป็นหมื่นเลยนู่นนี่นะโอ้โหเดี๋ยวคนให้นู่นนี่นั่นนะ เขาพูดเหมือนเยาะเย้ยอ่ะเหมือนเยาะเย้ย <laughs> เหมือนเยาะเย้ยอ่ะ ไปเฝ้าช่องเขานะครับแต่เงินเข้ากระเป๋าเขาอย่างเงี้ยเห็นไหม คือเหมือนเขาว่าถ้าเกิดไม่รู้จากเขาเนี่ย จกนาก็ไม่ได้เกิดเขาว่างั้นเขาพูดอย่างนี้เลยนะ เขาบอกว่าถ้าไม่เข้ามาช่องเขาเนี่ย ก็ FC ก็จะไม่รู้จักจกนาเลย นะแอดว่าจกนานี่เขาทำเพจมาก่อนนะครับเขาทำมานานแล้ว เขาทำมานานแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ เขาต้องมีคนรู้จักเยอะแยะอยู่แล้ว โดยเฉพาะว่าคนในเครือ อย่าว่าแต่ ไอ้ช่องเลย แม้แต่คนที่ไม่ทำเขายังรู้จักเลย เอาจริงๆคนที่ไม่ทำช่องนะอยู่ใน ต้นตระกูลเนี้ยเขารู้จักหมดแหละว่ามีใครบ้าง ไล่ชื่อได้หมดเลย FC ไล่ชื่อได้หมดอ่ะ ใช่ไหม อย่างนั้นเลย ไล่ตัวตนไล่ชื่อได้หมดเลย นี่แหละ แต่ยังว่าแหละ เขาเป็นคนที่พูดง่ายโชว์ เขาบอกว่าโอ้โหเขาอวดตังอวดนู่นเนี่ยคือแปลกใจเหมือนกันว่าเวลามีเนี่ยทำไมชอบอวด <laughs> เวลามีทำไมชอบอวดเนี่ยตรงนี้มีเงินก็ออกมาอวดกันนะครับ อวดกัน นี่ไง ตรงนี้เนี่ยอันตรายนะจะบอกไว้เลยนะ อวดปุ๊บพอเขาเห็นปุ๊บอ้าวมีเงินนี่ว่ายืมมั่งดิยืมดิ ทำไมน้องป้าล่ะเขาก็รู้จักกันใช่ไหม เขารู้จักอยู่แล้ว รู้จักในทิศทางไหนล่ะตอนนี้เอาพูดง่ายๆว่าใครดังกว่ากัน รู้จักแบบไหน ดังแบบไหนด้วยต้องถามกันดังแบบไหนด้วย ใช่ไหม เหมือนมีทองใส่โซคือเขามีเงินปุ๊บเนี่ยเขาจะออกมานี่ไงเขามีเงินเท่านู้นเท่านี้นะราคาโอ้โหเท่านู้นเท่านี้เขามีเงินเขาจะโชว์ จะเป็นแบบนั้นนิสัยจะโชว์แบบนั้นเนี่ย แล้วเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาก็จะมาบ่นใช่ไหมล่ะ แอดเห็นคนที่โชว์ในโดนคดีกันเยอะมากเพราะโชว์ไง ก็เพราะโชว์ไงถ้าไม่โชว์จะมีปัญหาไม่ถามหน่อย ถูกไหม ก็เพราะโชว์นั่นแหละถ้าไม่โชว์ก็คงจะไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าเขาไม่เห็นกันไง คนที่ไม่ชอบอ่ะ เขาก็ไม่เห็นไงแต่พอคุณโชว์ปุ๊บเนี่ยเขาก็เราพยายามจะหาช่องทางนี่หาว่า เอ้ยมันได้มายังไง ได้มาแบบไหนเห็นไหม นี่แหละ FC นะ ยังไม่บอกใช่ไหม <laughs> เก็บเงียบเลย เนี่ยไงแต่อันนี้ โชว์ มีเท่านู้นเท่านี้โชว์ แต่พอเวลาเขายืมไปเป็นไงบ่นอีก แล้วก็บ่นว่าโอ้โหนะถูกบังคับเอานู่นนี่นั่นนะ เขาก็ไม่อยากจะพูด แต่ก็ ถูกเอาไปจนได้ ไม่มีเงิน นะมีเงินเท่าไหร่ก็เขามาบีบเอาบีบเอาเขาว่างั้นโอ้โห เห็นไหม เห็นหรือเปล่า FC เขาเป็นยังไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ไงที่เรารู้จักเขามันไม่ใช่คนแบบนี้ แม้แต่ มาม่ายังทวงอ่ะแล้วคุณจะให้เงินเขาเป็นโอ้โหเงินเยอะๆขนาดนั้นอ่ะนะ <laughs> นะมันใช่หรือเปล่า FC มันย้อนแย้งมากเลยนะเห็นว่า40 บาทยังทวง ใช่ไหม แล้วเงินหลายๆหมื่นเนี่ยโอ้โหมันจะไม่ทวงได้ยังไงวะเนี่ย นะเงินมันเยอะนะ ให้เงินเป็นปึกๆอ่ะเงินสดอ่ะ FC เงินสดนี่เงินมัน เป็นครึ่งแสนเลยนะ FC นะมันไม่ใช่น้อยนะ แล้วมันจะไม่เสียดายเหรอถามหน่อยใช่ไหม ขนาด40 บาทยังทวงอ่ะ นะ <laughs> แกงถุงก็ทวง มาม่าก็ทวง มันยังไงนะ ใช่ยังทวงแล้วเงินที่คุณให้เข้าไปต้องหลายหมื่นอ่ะ 4 5 6 หมื่นเนี่ย แล้วคุณจะไม่เอาไม้ไปตีหัวเขาเลยเหรอ <laughs> ถ้าเขาไม่คืนเนี่ยคุณเอาไม้ไปตีหัวเขาเลยนั่นน่ะ จริงๆนะ เห็นไหมจะไปให้ได้ไง ตามหลักข้าวเหนียวก็ต้องเหนียวตลอดเนี่ยบาท2 บาทนี่ก็ยังทวงเลยบาท2 บาทเนี่ย5 บาท10 บาทก็ทวง มันก็จะยังไงล่ะ FC ฮะ แล้วเงินเป็นหมื่นเนี่ยไปให้เขาได้เหรอ มันไม่เสียดายเหรอคิดว่าเสียดายนะ ถ้าเขาไม่ให้เนี่ยเอาไม้ไปไล่ตีเขาเลยนะเนี่ย ใช่ เขาคิดว่ามีบุญคุณละมั้ง เขามาขอยืมเงินแล้วไม่ให้ด้วยเนี่ยแล้วยังไม่พูดเนี่ย คิดว่ามีบุญคุณหรือเปล่าล่ะฮะ <laughs> มันไม่มีบุญคุณนะเพราะว่าคุณยังไม่ให้เขาเลยไงแล้วคุณมาพูดเพื่อ พูดเอาอะไรตรงไหนเอาความดีความชอบตรงไหนก็ไม่ได้ดีความชอบด้วยความชอบก็ไม่มีด้วยเพราะยังไม่ให้ไง แล้วจะมาพูดเพื่ออะไรไม่เข้าใจ ปวดหัวนะ FC นะแบบเนี้ย คนละเรื่องคุยกันคนละอย่างเลย FC คุยกันไม่ได้หรอก จริงๆ คุยคนละเรื่องกันคนละเรื่องเดียวกันน่ะ ไม่เข้าใจ คือจะเอาแต่ตัวเองอ่ะ จะเอาแต่ตัวเอง นะ จะเอาแต่ตัวเองแต่ว่า คนอื่นไม่สนใจ ว่าเป็นยังไง เล่นงานเขาทุกรูปแบบ พอเขาฟ้องเอานะครับ ก็บ่นนะครับ FC นะพยายามจะเล่นงานเขาพอเวลา เขาทวงเอาบ้างก็หาว่าเขาทวงจัง คือจะให้เขาอยู่นะแต่ต้องให้เขาตุยก่อนนะเขาว่างั้นเดี๋ยวก็จะให้โอ้โหอย่างนี้แสดงว่าน้ำท่วมหลังเป็ดสิถึงจะให้ถึงว่าสินะ ถึงว่าสิแบะแบะนี่ไม่ให้เขาเลยสักบาทหนึ่ง FC คนมันอยากจะได้ของเขาอะนะ ไม่ได้สักบาทคิดดูสิ คือพยายามจะต่อสู้เสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่า แต่ขอให้ไม่ได้จ่ายขานี้ก็พอแล้วเขาว่างั้น สู้เต็มที่ ไม่ได้จ่ายขานี้ก็พอแล้ว แล้ววันนี้ก็ยังมีการพาดพิงไปถึงขานู้นด้วยนะ FC นะยังมีการพาดพิงไปถึง คนที่มาทำคดีให้เขาอ่ะ พาดพิงไปผู้รู้กฎหมายว่างั้นเถอะว่า เขาไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกเขาไม่ขอข้องเกี่ยวหรอกเพราะว่า คุณจะมีเรื่องกับใครมีเรื่องกับคนนั้นคนนี้ก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขาว่างั้นไม่เกี่ยว เขาว่างั้นคุณจะไปคบกับใครใช่ไหม คุณจะไป ทะเลาะกับใครคุณจะไปคบกับใครไม่เกี่ยวเขาว่างั้น <laughs> มันไม่ใช่เรื่องมันเรื่องส่วนตัวเขาเขาว่างั้นเขาปล่อย แต่ว่างานคุณต้องทำเหมือนเดิมนะ คุณจะไปทะเลาะกันหรือจะไปคบกับคนนู้นคบกับคนนี้ก็ไม่เกี่ยวกัน เห็นไหมเขาพูดตัดบทไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาพาดพิงเขาว่าเขาจะเป็นมีส่วนร่วมนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะ เขาพูดเลยนะเขาบอกว่า เรื่องส่วนตัวเขาไม่คุยไม่ยุ่งเขาว่างั้นไม่ยุ่ง คุณจะไปมีอะไรกับใครตรงไหนไม่เกี่ยวกับเขาเขาว่างั้น เขาพูดนี่งงๆเหมือนกันนะ FC นะ ในแนวทางเขาพูดของเขางงๆเหมือนกันว่า คุณจะไปคบกับใคร คุณจะไปมีเรื่องกับใคร ก็ไม่เกี่ยวกันเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาว่างั้นอ้าว ยังไงอ่ะ ไปคบกับใคร ฮะ เพราะยังไงเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วถูกไหม ทางนู้นน่ะเขาเป็นเพื่อนกัน แต่เพื่อนมันไม่เข้าใจเพื่อนแค่นั้นเอง FC เพื่อนไม่เข้าใจเพื่อน เพื่อน แฉไง เอาเรื่องที่ลับ ไปเปิดเผยในที่แจ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ทนไม่ไหวไง แล้วเขาก็มันก็เลยกลายเป็นรู้ไปถึงหูผบ.ไง เรื่องราวก็ไปกันใหญ่โตเพราะว่าเรื่องราวมันรู้ไปถึง หูผบ.ทเมียไง <laughs> จากเรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าไม่ไปคุกคีกับไม่ไปรู้หลังบ้านขานั้นนะ เขาก็คงไม่เท่าไหร่หรอกคงไม่โกรธเท่าไหร่แต่นี่ดันไปรู้ทางนู้นทางนู้นเขาก็อาละวาดดิ FC อาจจะมีการ ฟ้อนเล็บเหมือนภาคเหนือเขาฟ้อนกันนะแอดว่านะ <laughs> ตัดสินก่อนไต่สวนนะจะเป็นแบบนั้นส่วนมากก็เป็นแบบนั้น คราวนี้เขาจะเจอคดีชนิดว่า ตัดสินก่อนไต่สวนมีไหมมีที่นี่แหละ ตัดสินก่อนไต่สวน แล้วโดนแล้ว ตัดสินไปแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาไต่สวนที่หลังถ้าผิดอีกโดนอีก ถ้ารู้ว่าผิดอีกโดนอีก เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย <laughs> เป็นเรื่องที่ทำให้เสียศักดิ์ศรีเป็นอย่างมาก เนี่ยทำคุณจะทำอะไรอย่างอื่นทำไปไม่เป็นไรยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น มันหมิ่นศักดิ์ศรีกัน เพราะอย่างนั้นต้องมีการฟ้อนเล็บ เพื่อนแอดเจอมาแล้ว การฟ้อนเล็บเนี่ยเจอมาแล้วครับ คือตามแขนตามอะไรนี่รอยเต็มเลยล่ะ FC เอ้ย <laughs> มันเลยโอ้โหเซ็งเลยว่างั้นมันถึงมันตัดสินเลย ไม่สอบถามไม่สืบพยานไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับตัดสินก่อนค่อยว่ากันทีหลังโอ้โหแม่งโหดแท้ อันนี้เขาคงโดนเลย เขาคงโดน ก็มันเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเนี่ย เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ เพื่อนกันเนี่ยนะครับ FC เพื่อนกันนี่แหละแต่ว่า เวลามีปัญหามีอะไรก็เรื่องก็จะถึงมือผบ.นะครับ ผบ.เขาก็ไม่ฟังอีลาค่าอารมณ์ละ อาศัยอารมณ์เป็นหลักอ่ะ อารมณ์มาแรงก็แรงตามเลยล่ะ ฟังคนอื่นเขาเชื่อคนอื่นด้วย ถ้าคนอื่นมาไม่ไต่สวนก่อนนะ ตัดสินก่อนเลยเราค่อยไต่สวนที่หลัง <laughs> เออ